สงสาร นั้นยาวไกล สัตว์ทั้งหลาย ต้องเวียนว่าย เวียนเกิด และเวียนตาย ลงอบาย ก็มากมี ดีหน่อย ขึ้นสวรรค์ หลงสุขกัน ก็มากมี ยุคนี้ แสนโชคดี มีรอยบาท พระศาสดา หนทาง ที่ปลอดภัย
ขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยด้วยเสียงกล่าว เจริญสุขสวัสดีท่านผู้ใฝ่ธรรมทุกท่าน เช้าวันที่ 17 มกราคม วันนี้เราก็จะได้มาสดับรับฟัง คาถาธรรมบทในวรรคใหม่ โกทวรรค วรรคนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของความโกรธ พูดถึงความโกรธ เป็นยังไง ร้อนกว่าความโกรธมีอีกไหม ไม่มี ขึ้นชื่อว่าไฟร้ายกาจที่เผาภายในของสัตว์ทั้งหลาย ทำลายความสุขให้ทุกๆชีวิต ที่จะร้ายกาจไปยิ่งกว่าความโกรธไม่มี แล้วก็เป็นอันตรายต่อภาพรวมในวงกว้างของโลกด้วยนะ สัตว์โลกทั้งหลายเดือดร้อนกัน ถ้าความโกรธเกิดใน หลายๆคน แล้วก็มีกำลังมาก ความเดือดร้อน ก็จะยิ่งแพร่หลายไปมากมาย เพราะฉะนั้นในหลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ก็จะมีคำ สอนคำแนะนำคำโอวาทเยอะแยะมากมาย ที่ไว้คอยจัดการกับความโกรธ ในคาถาธรรมบท ก็จะมีอยู่เหมือนกันนะ ในลักษณะของความเป็นคาถา นะชี้ให้เห็น โทษของความโกรธแล้วก็แนะนำให้ จัดการกับความโกรธให้ดับไฟภายในของตนเองนั่นแหละ เราก็จะมาศึกษากัน ว่าในวรรคนี้ เราจะได้อุบายวิธีระงับดับไฟ ในใจเรา โดยประการใดบ้างนะ ดูพุทธลีลากัน เรื่องที่หนึ่งในวันนี้ก็ เป็นเรื่องของเจ้าหญิง โรหินี เจ้าหญิงโรหินีนี่เป็นน้องสาว ของท่านพระ อนุรุทธะ ท่านพระอนุรุทธะเนี่ย มีพี่ชาย นะในตอนก่อนนู้นได้พูดถึงพี่ชาย ของท่าน นะที่ว่าต้องมีคนหนึ่งในบ้านเนี่ยต้องไปบวช สุดท้ายท่านอนุรุทธะก็เป็นคนตัดสินใจ เพราะพี่ชายให้ท่านเป็นคนเลือก ท่านอนุรุทธะก็เลยได้บวช แต่ยังไม่ได้พูดถึงน้องสาวนะ ในบ้านนี้ยังมี ผู้หญิงด้วยมีลูกสาว ตอนนั้นเนี่ย ท่านพระอนุรุทธะ พร้อมด้วยภิกษุ บริวารของท่านเนี่ย500เนี่ย ได้ไปที่เมืองกบิลพัส ก็ไปกับ คณะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยนั่นแหละ เวลานั้นพวกญาติของท่านได้ฟังว่าท่านมา ทุกคนก็เลยไปหา ไม่ได้เจอกันนานเนาะ ไปเยี่ยมไปสนทนากัน ทีนี้ท่านก็ไม่เห็นอยู่คนหนึ่งก็คือน้องสาวนางโรหินี ก็เลยถามหา พอพวกญาติก็บอกว่านางเนี่ยไม่กล้ามา ด้วยที่เป็นโรคเรื้อนขึ้นมา โรคผิวหนัง เป็นโรคผิวหนังไม่ได้ระบุว่าเป็นโรคชนิดใดแต่เป็นโรคผิวหนัง เกิดขึ้นทั่วร่างเลยนะ ทีนี้ธรรมดา สตรีเนี่ยเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่ เป็นสาวด้วยเนาะ ก็เลยไม่กล้าไปปรากฏตัว ต่อหน้าผู้คนอื่นด้วยความอาย ท่านก็เลย ต้องถามหาให้ได้เมื่อนางไม่มาก็ต้องไปเจอกันให้ได้ เมื่อไปเจอกันแล้วก็เห็นจริงเนาะ น้องสาวมีปัญหา โรคผิวหนังทำให้เกิดความ ละอายไม่กล้าไปพบปะผู้คน พระพี่ชายก็เลยแนะนำว่าเธอทำบุญจะไม่ดีหรือ ทำบุญยังไง เธอพอจะมีทรัพย์มีของมีค่าบ้างไหม ก็มี พอมีอยู่บ้าง เพราะฉะนั้นก็ เอาสิ่งที่มีนั่นแหละมาทำเป็น ศาลาโรงฉัน ให้พระพุทธเจ้าให้พระภิกษุสงฆ์ ให้มีกิจกรรมเกี่ยวข้องกับบุญกุศลเกิดขึ้น โดยปรารภ นะ เจตนาบุญของตนเอง นางก็เชื่อนะ เชื่อ ไปขอร้องกลุ่มญาติๆที่เป็นผู้ชาย ที่มีความรู้เรื่องงานก่อสร้างเนี่ยมาช่วย นางเองเนี่ยสละทรัพย์ สร้างหอฉัน น่าจะทำด้วยไม้นั่นแหละ เป็นลักษณะสองชั้น นะให้ทำชั้นล่างให้ใช้สอยได้ก่อน นะ พอเริ่มใช้สอยได้ ท่านก็แนะนำให้น้องสาวเนี่ย ไปปัดกวาดไปถูไปทำความสะอาดศาลาหอฉันนั้น นิมนต์พระพุทธเจ้านิมนต์พระภิกษุมาเริ่มใช้สอยละ ก็จะมีกิจกรรมช่วงภาคเช้า นะที่ทำบุญ ที่เหลือก็สร้างต่อไป นะสร้างต่อไปให้แล้วเสร็จทั้งหลังนั่นแหละ แต่ว่าเสร็จไปทีละชั้นเนี่ยสามารถใช้งานได้ก่อน นะนอกจากปัดกวาดเช็ดถูปูอาสนะตั้งน้ำ นางก็ได้ถวายทาน แด่พระพุทธเจ้าแด่คณะพระภิกษุสงฆ์ก็ทำอยู่แบบเนี้ย ทำไปทำมา บุญที่เกิดขึ้นมีกำลัง เนี่ยพอมีกำลังมากๆขึ้นเนี่ย มันไปเบียดเบียนการให้ผลของอกุศล นะโรคผิวหนังที่นางมีอยู่เนี่ยค่อยๆยุบค่อยๆหายไป ผิวกายก็กลับมาเนียนผ่องเหมือนเดิมอีกนะ นางก็มีความสุขขึ้นก็สั่งสมบุญต่อไป ทีนี้เนี่ย สั่งสมบุญของนางไปเรื่อยๆนะพระพุทธเจ้าก็ได้ปรารภถามเหมือนกัน ว่า ทานครั้งนี้นี่เป็นของผู้ใด บุญกุศลครั้งนี้เนี่ย ท่านพระอนุรุทธะก็ แจ้งว่าเป็นของน้องสาวของท่านเอง นะ ทีนี้ พระพุทธเจ้า ก็เลย ไปเยี่ยมเนาะ ไม่ใช่ไปเยี่ยมหรอกรับสั่งให้นางเข้ามาเฝ้า ทันทีที่ได้เห็นนาง ก็เลยถามว่าทำไมเธอจึงไม่มา นางก็เล่าปัญหาให้ตนเองที่ของตนเองให้พระพุทธเจ้าฟังพระองค์ก็เลยตรัสว่าเธอรู้ไหมว่าโรคที่เธอเป็นอยู่เนี่ย มันเกิดขึ้นมาจากอะไร เกิดจากอะไร เกิดจากไม่อาบน้ำไหม ไม่ดูแลความสะอาด บางทีมันก็ไม่ใช่เนาะเราก็อาบน้ำดูแลความสะอาดอย่างดีมันก็เป็นเหมือนเดิม นะพอนางบอกว่าไม่ทราบพระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าโรคที่ปรากฏนี้เนี่ยเป็นส่วนเล็กน้อย เป็นเศษของมัน อาศัยความโกรธของเธอเกิดขึ้น นะ ที่จริงไอ้ตัว หนักของมันจริงๆเนี่ย นะไม่ใช่แค่นี้หรอกนะทุกข์หนักกว่านี้เยอะ นางก็เลยถามว่าตนเองเนี่ยได้ทำกรรมอะไรไว้ พระองค์ก็เลยเล่าเรื่องในอดีตให้ฟัง ว่าครั้งอดีตเธอเคยเป็นอัครมเหสีของพระเจ้าพาราณสี ไปโกรธหญิงนักฟ้อนผู้หนึ่งที่พระราชาโปรดปราน ไปทำร้ายเขาน่ะสินะวิธีการทำร้ายนี่ก็ ค่อนข้างจะ โหดร้ายอยู่เหมือนกันนะ เรียกนาง มาหามาเข้าเฝ้า นะด้วยความที่ชาติกำเนิดต่ำกว่านางก็มาแสดงความเคารพนบไหว้ นางก็ให้คนตนเองเนี่ยเอาผงหมามุ่ยแล้วกันเนาะฟังง่ายๆ ไปเทลงบนในห้องนอนเขาเนี่ยเตียงนอนเสื้อผ้าทุกชุด เอาผงหมามุ่ยเนี่ยโรยใส่ให้หมด ในขณะที่นางแสดงกิริยาเคารพอยู่ต่อหน้า ด้วยความหมั่นไส้ไม่พอใจมากๆก็เลยเทผงไงเนี่ยใส่หัวของนาง นะเทผงโปรยรดตัวเลยนะ ทีนี้คนมันก็ทุกข์ ด้วยความทุกข์ทนไม่ไหวก็ต้องวิ่งหนี กลับก็ไปในห้องนะก็ไปเปลี่ยนชุด นะถอดชุดเก่าออกไปล้างเนื้อล้างตัว ก็น่าจะต้องมีการขัดถูอย่างแรง จนเกิดเป็น แผลตามตัวเลยนะ แล้วก็เอาชุดไหนมาใส่ นะเปลี่ยนชุดชุดไหนมาใส่มันก็เป็นเหมือนเดิมเนี่ยเพราะว่าเขาไปเทผงเนี่ยใส่ทุกชุด นางก็ลำบากอยู่พอสมควร แต่ไม่ได้เล่าว่าตายนะ พระพุทธเจ้าก็เลยเล่าเรื่องในอดีตนี้มาแล้วก็เลยรับสั่งว่า กรรมนั้นที่เธอทำในตอนนั้น เนี่ยกรรมที่เธอทำเมื่อก่อนเป็นแบบนี้แหละ ความโกรธก็ดีความริษยาก็ดีแม้มีประมาณเล็กน้อย ไม่ควรทำเลย ได้ไหม โกรธนิดๆก็ไม่ให้โกรธไม่ควร ริษยานิดหน่อยก็ไม่ควรมี มันง่ายไหมล่ะทีนี้โจทย์ใหญ่เลยนะเนี่ย จึงตรัสพระคาถานี้ว่าโกทังชะเห วิปชะเหยะมานัง สัญโยชนังสัพพมติกเมยะ ตันนามโรปสมิงอสัจจมานังอกินจนัง นานุปตันติทุกขา บุคคลพึงละความโกรธสละความถือตัวล่วงสังโยชน์ทั้งสิ้นให้ได้ ทุกทั้งหลายย่อมไม่ตกต้องบุคคลนั้นผู้ไม่ติดข้องอยู่ในนามรูปไม่มีกิเลสเครื่องกังวล นี่ ก็ เน้นความโกรธเน้นความถือตัว นะถ้าเริ่มจากความถือตัว เนี่ยว่าตนเองเนี่ย เป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะพอ ไม่ถูกใจเราซึ่งเราสำคัญตนว่าสูง มันก็จะโกรธพอโกรธมีอำนาจด้วยมันก็จะไปทำไม่ดีที่มีกำลังมากๆอันนี้ก็ต้องละทั้งหมด นี่ถ้าเรายังไม่รู้ความจริงในชีวิตว่าเป็นเพียง ความเป็นไปของสภาวะรูปธรรมนามธรรมที่เป็นไปตามปัจจัย กิเลสก็ยังจะต้องเป็นไปแต่ถ้า ทำความรู้จักถูกต้องดีแล้วนะกิเลสทั้งหลายก็หยุดเกิด นะก็จะไม่มีกิเลสใดๆเกิดขึ้นได้ต่อไปอันนี้ก็ เริ่มจากความโกรธจนสอนวิธี นะแนะนำให้ละกิเลสทั้งปวงเลยนะ ที่บอกว่า ความโกรธอันนี้ก็ง่ายๆเนาะมานะ อันนี้ก็ง่ายๆเข้าใจง่ายๆไม่ใช่ละง่ายๆนะ ที่ว่าง่ายๆคือเข้าใจง่ายๆ คำว่าล่วงสังโยชน์เนี่ยก็คือสังโยชน์ทั้งหมด10สังโยชน์เลย นะส่วนคำว่าไม่คล้องอยู่ในนามรูปเนี่ย คือผู้ใดยึดถือนามรูปโดยในว่า รูปของเราเวทนาของเราเป็นต้น เมื่อรูปนั้นแตกไปความเศร้าโศกเดือดร้อนก็จะมีขึ้น ผู้นี้ชื่อว่าคล้องอยู่ในนามรูป ส่วนผู้ที่ไม่ยึดถือเช่นนั้นชื่อว่าไม่ขัดข้องขึ้นชื่อว่าทุกข์ทั้งหลายย่อมไม่ตกต้องบุคคลนั้น ผู้ไม่คล้องอยู่เช่นนั้นผู้ชื่อว่าไม่มีกิเลสเครื่องกังวล เพราะไม่มีราคะเป็นต้น จบเทศนาก็มีผู้คนบรรลุธรรมจำนวนมาก นางโรหิณีเองก็ได้เป็นพระโสดาบันนี่ก็เป็นรายละเอียดนะ ก็คือที่กล่าวไว้ตอนแรกที่บอกว่าพอนางได้ทำบุญ ได้ปัดกวาดเช็ดถูศาลาต่อมาเนี่ยโรคผิวหนังก็หายไป ที่ว่านั้นเนี่ย รายละเอียดก็คือ เมื่อได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าเป็นพระโสดาบันด้วย สรีระของนางก็ นะผุดผ่องขึ้นมาเหมือนเดิม สวยยิ่งกว่าเดิมอีก นางอยู่ต่อมาทำบุญสั่งสมบุญต่อมาจนตายตายแล้วก็ไปเกิดในสวรรค์ดาวดึงส์ แต่ว่าการเกิดของนางเนี่ยมันมีปัญหา เพราะว่าไปอยู่ระหว่างแดนของเทพบุตร4องค์ ก็คือว่าถ้าไปอยู่ในเขตขององค์ไหนเทพบุตรองค์ไหนนางก็จะเป็นบริวารของเทพบุตรนั้น แต่ของนางเนี่ยมันมีปัญหาตรงที่ว่า เป็นรอยต่อเขตแดนของเทพบุตร4องค์ ที่ไม่อาจจะตัดสินกันได้ ทั้ง4องค์เทพบุตรเห็นนางแล้วก็เกิดความ รักความยินดีต้องการนาง ทะเลาะกันทีนี้ เถียงกันไม่ยอมกัน ก็เลยต้องพานางเนี่ยไปสำนักท้าวสักกะ พอทันทีที่ท้าวสักกะได้เห็นเนี่ยท้าวสักกะก็มีอาการเหมือนกันนะแต่เก็บอาการก่อนสอบถาม ว่าพวกเธอเห็นนางแล้วเป็นยังไง เทพบุตรองค์ที่หนึ่งก็บอกว่า เหมือนกลองรัวกลองศึกที่อยู่ในสงครามเนี่ยใจมันตึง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  นะเทพบุตรที่สองก็บอกว่า เหมือนน้ำที่มันตกลงมาจากที่สูงมันดิ่งทุ่มลงไปที่เดียวเลย ใจตอนนี้เนี่ยมันก็ตกวูบลงไปหานางอย่างเดียวมันไม่ไปที่อื่นเลยนะ ไปอย่างมีกำลัง องค์ที่สามก็บอกว่า ตาเนี่ยมันจะหลุดออกมาเหมือนตาปูนะที ถลนออกมาตอนนี้เนี่ย แรงดึงดูดของอัตภาพนางเห็นแล้วมันดึงดูดสายตามาก องค์ที่สี่บอกว่าเหมือนธงที่เขาไปผูกอยู่บนยอดเสาบนเจดีย์เนี่ย ลมตีลมพัดมันก็สะบัด นะใจตอนนี้มันก็ไม่นิ่งมันดิ้นปับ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 เหมือนธงที่อยู่บนยอดเสา ท้าวสักกะก็เลยบอกว่า จิตของพวกท่านเนี่ยก็หนักอยู่นะ แต่ก็ยังพอข่ม ส่วนเราเนี่ยทันทีที่ได้เห็นนางนะ ถ้าไม่ได้นางเราตายแน่เลย นะท้าวสักกะอาการหนักกว่าเพื่อนเทพบุตรทั้งสี่ก็เลยพร้อมใจกัน บอกว่าพวกเราก็ต้องการนางนะแต่ว่าความตายของพระองค์เนี่ยอันนี้ไม่ต้องการ ก็เลยพร้อมใจกันสละนางยกให้ท้าวสักกะ นี่เกิดมีปัญหาแต่สุดท้ายก็ได้เป็น นะเป็นเทพธิดาของท้าวสักกะนะ นางนั้นก็ได้เป็นที่รักที่พอใจของท้าวสักกะ เมื่อนางเสนอว่าวันนี้อยากจะไปที่โน้น ท้าวสักกะต้องตามใจทุกครั้งเลยนะ นี่ อันนี้ก็เป็นเรื่องราว เริ่มจากความโกรธนำ ประเด็น นะ ความโกรธตั้งแต่ชาติที่แล้วเนี่ยเป็นประเด็นธรรมให้พวกเราได้ฟังได้ศึกษา นะเป็นตัวอย่าง นะไม่ต้องรอให้พวกเราเป็นเอง ศึกษาจากเรื่องของคนอื่น นะก็ สามารถที่จะได้แนวทางในการ มา ทำประโยชน์ให้กับชีวิตของเรา ป้องกันสิ่งที่มีโทษ เรื่องต่อมาเรื่องที่สองนะภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง นะภิกษุรูปนี้ นะเกิดจากตอนที่พระพุทธเจ้าเนี่ยอนุญาตเสนาสนะแก่หมู่ภิกษุ ก็คือสามารถมีกุฏิที่พักได้ นะก็มีพวกชาวเมืองเนี่ย นะได้ปรารภบุญกันสร้างเสนาสนะ นะถวายหมู่ภิกษุทั้งหลายนะผู้ยินดีในการประพฤติปฏิบัติ ในเมืองอารวีมีภิกษุรูปหนึ่ง ท่านก็ปรารภอยากจะสร้างที่พักตนเองเหมือนกัน นะก็เลยเดินหาไม้พอที่จะมาทำกุฏิให้ตนเองได้ ไปเห็นต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งเข้าก็พอใจ นะเริ่มปรารภที่จะตัดต้นไม้ สิกขาบทยังไม่มี นะท่านก็เลยจะตัดเองนั่นแหละ นะต่อมาภายหลังจึงมีสิกขาบทนะแต่ว่าตอนนั้นยังไม่มีท่านก็ตัด เทวดาองค์หนึ่ง นะก็สถิตอยู่ที่ต้นไม้นั้น นะก็เลยพยายามจะวิงวอนภิกษุว่าพระคุณเจ้า ต้นไม้นี้เป็นวิมานของข้าพเจ้าเอง ข้าพเจ้ามีลูกน้อยด้วยเนี่ยอุ้มไม้ให้เห็นเลยนะ ถ้าต้นไม้นี้ไม่มีแล้วข้าพเจ้าก็จะไม่มีที่อยู่ ลูกน้อยก็จะลำบากหนักไปด้วย ยังไงก็เห็นใจหน่อยนะ ภิกษุท่านก็คิดว่า เราคงจะไม่ได้ต้นไม้อื่นเหมือนต้นนี้อีกในที่ไหน จึงไม่เอื้อเฟื้อคำของเทวดานั้น นี่ความเห็นแก่ตัวก็มีกำลังมากกว่าที่จะไปเห็นใจผู้อื่น เทวดาก็เลยคิดว่า เอาเด็กมา ไว้ข้างหน้าเนี่ยน่าจะทำให้จิตใจท่านอ่อนลงได้ จึงเอาลูกไปวางบนกิ่งไม้ภิกษุท่านเงื้อขวานไปแล้วมันยั้งไม่ได้ นะขวานมันก็เลยลงไปโดนแขนของ นะลูกเทวดานั่นแหละ โกรธนะถ้าเป็นใครก็ต้องโกรธเนาะ เทวดาก็ไม่ใช่ต่างจากคนอื่นก็โกรธอย่างมีกำลัง นะเทวดาโกรธแล้วเนี่ยยกมือทั้งสองขึ้นหมายจะฟาดภิกษุทั้งหลายภิกษุรูปนั้นเนี่ยให้ตายไปเลย นะแต่ว่าก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ทำร้ายภิกษุจนถึงเสียชีวิตนั้นเนี่ย ความคิดสติมันก็มายั้งก่อนว่าภิกษุรูปนี้เป็นผู้มีศีล นะถ้าเราฆ่าภิกษุรูปนี้ เราก็จะมีนรกเป็นที่ไปในเบื้องหน้า นะแล้วก็ยังจะมีตัวอย่างอีกนะ เทวดาทั้งหลายเห็นเราเป็นตัวอย่าง เห็นใครเห็นพระไปตัดต้นไม้ ก็คงจะ ทำตามเราอีกนะผลเสียหายจากตัวเราเองด้วย แล้วก็จะแผ่วงกว้างนะไปถึงเทวดาอื่นๆด้วยอีก นะคิดแบบนี้ท่านก็เลยงด แต่ก็มาคิดว่า นะธรรมดาภิกษุรูปนี้เนี่ยมีพ่ออยู่มีเจ้าของอยู่ เราควรจะไปบอกกล่าวผู้ใหญ่จะดีกว่า นะ ยั้งมือได้ก็ร้องไห้เสียใจ ไปหาพระพุทธเจ้า นะกราบไหว้ถวายบังคมแล้วก็ยืนที่ข้างหนึ่ง พระศาสดาก็ตรัสว่าเกิดอะไรขึ้นหรือท่านเทวดา นะเขาก็กราบทูลว่าสาวกของพระองค์นั่นแหละทำกรรมแบบนี้ ตอนแรกข้าพระองค์ก็คิดว่าจะฆ่าเธอแต่ความคิดสติมันมายั้งไว้ นะจึงไม่ได้ลงมือแล้วก็รีบมาที่นี่แหละ แล้วก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้พระพุทธเจ้าฟัง พระศาสดาสดับความนั้นแล้วตรัสว่า อันนั้นน่ะถูกต้องแล้ว เทวดาเธอข่มความโกรธที่เกิดขึ้นไว้อย่างนั้นได้ เหมือนห้ามรถที่กำลังหมุน ล้อมันหมุนวิ่งไปอยู่ได้เลยทีเดียว มันยากนะรถที่กำลังหมุนแล่นไปอย่างเร็วเนี่ยหยุดได้ ความโกรธที่พุ่งขึ้นมาก็เหมือนกัน หยุดได้เนี่ยดีมากชื่อว่าทำความดี นะแล้วก็ตรัสพระคาถาว่าโยเวอุปติตังโกทังระถังพันตังวะทารเยตมหังสารถิปรูมิ รัสมิคาโหอิตโรชโน ผู้ใดแลพึงสะกดความโกรธที่พุ่งขึ้น เหมือนคนห้ามรถที่กำลังแล่นไปได้ เราเรียกผู้นั้นว่าสารถี สารถีตัวจริงเนี่ยหยุดความโกรธที่กำลังพุ่งเดือดขึ้นมาได้ ส่วนสารถีที่ขับรถถือเชือก ขับรถม้านี่นะ เรียกแต่ว่าคนถือเชือก ไม่ใช่นายสารถีตัวจริง สารถีตัวจริงต้องบังคับความโกรธหยุดความโกรธได้นั่นเอง นะจบเทศนานี้เนี่ยเทวดาที่ ได้รับความทุกข์มาก็เป็นพระโสดาบัน ยังมีประโยชน์แก่บริษัทที่ประชุมกันอยู่ในคราวนั้นด้วย ฝ่ายเทวดาแม้บรรลุเป็นพระโสดาบันแล้วก็ยังยืนเสียใจอยู่ นะพระพุทธเจ้าก็ถามว่าเสียใจทำไมอีกหรือ เขาก็กราบทูลว่า ตอนนี้ไม่มีที่อยู่ ข้าพระองค์จะไปอยู่ที่ไหนจะทำยังไง ลำพังตนเองก็ไม่เท่าไหร่แต่ลูกยังน้อยอยู่ จึงตรัสว่าอย่าคิดมากเราจะให้ที่อยู่แก่ท่าน แล้วพระองค์ก็ชี้ไปที่ต้นไม้ต้นหนึ่ง ซึ่งวันก่อนนั้นเองเทวดาที่เคยอยู่ประจำก็ตายไป ก็เลยเป็นที่ว่างพระพุทธเจ้าชี้ไป นะซึ่งต้นไม้ต้นนั้นอยู่ใกล้ๆกับกุฏิของพระพุทธเจ้าเลยนะ ตรัสว่าต้นไม้ต้นโน้นมันว่างอยู่เข้าไปอยู่ที่นั่นเถิด นะทันทีที่พระพุทธเจ้าชี้แบบนั้นเทวดาเข้าไป วิมานก็เกิดขึ้น นะด้วยกำลังบุญของเขาเนาะ ตั้งแต่นั้นมา เทวดาที่มีศักดิ์มากมายจะเป็นเทวดาเป็นพรหมผู้มีศักดิ์ใหญ่ทั้งหลาย นะก็รู้กันว่านั่นเป็นวิมานที่พระพุทธเจ้าประทานให้เทพบุตรองค์หนึ่ง จึงไม่มีใครสามารถจะให้เธอย้ายที่ได้นะ เวลาที่เทวดามาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเนี่ย ปกติผู้มีศักดิ์น้อยเนี่ยต้องถอย แต่เขาไม่ต้องถอยนะ ด้วยความที่ว่าเป็นที่อยู่ที่พระพุทธเจ้า ประทานให้นั่นเอง จากนั้นเมื่อ เหตุการณ์ธรรมะผ่านไปก็เป็นเหตุการณ์ของพระวินัย พระพุทธเจ้าก็เลยประชุมภิกษุบัญญัติสิกขาบท เรื่องการห้าม ตัดต้นไม้ใบหญ้าต่างๆนะพอออกรู้ไหมว่าพระเนี่ยตัดพวกนี้ไม่ได้ นะ รู้แล้วใช่ไหม รู้แล้วนะ ทีนี้พ่อออกต้องช่วยพระนะ พ่อออกต้องช่วยพระ คือตอนนี้เนี่ย ต้นไม้ที่อยู่รอบเจดีย์อาตมาว่ามันสูงไป นะต้นชาดัดมันสูงไป ถ้ามันเตี้ยลงไปได้เอาสักแค่เข่าก็พอ ให้เขาแตกใหม่ ตอนนี้สูงไปบังไม่สวย นะพอออกนะ ที่จริงพระก็อยากทำนะแต่พอดีมันทำไม่ได้ไง เลยต้องอาศัยพ่อออกนี่แหละจะเอาไม่ออกมาด้วยไหม เอาไม่ออกมาช่วยกันด้วยไหม มาสิ นี่บอกบุญให้นะเนี่ย บอกบุญให้นะเนี่ยพ่อออกไปชวนเพื่อนมานะ ไปชวนเพื่อนมานะมีเลื่อยไฟฟ้าอยู่มั้ง น่าจะมีเลื่อยไฟฟ้าให้อยู่แต่ไม่รู้มันอยู่ที่ไหน นะก็ลองดูนะ เสร็จสักซีกหนึ่งก่อน ลองดูสัก ซีกหนึ่งประมาณ10 เมตรลองดู ว่าเราจะทำได้หรือเปล่านะ เอานี่ได้บุญหลายเด้ ได้บุญหลายเด้ นะ อันนี้ก็ด้วยนะแล้วก็ สนามหญ้าตรงไหนก็ตามนะที่เราเห็นตรงหน้าวัดตรงป้ายวัด เอ๊ะทำไมพระไม่ตัดหญ้าโยมอาจจะคิดเนาะ ปล่อยให้หญ้ารกอยู่แบบนี้ทำไมจะไปตัดได้ยังไงก็มันตัดไม่ได้ เนาะ เราก็ไม่อยากจะ ไปทำแบบอย่างผิดสิกขาบทไม่พอแถมจะเป็นแบบอย่างให้คนทั้งหลายเข้าใจผิดอีก ปกติทุกวันนี้ชาวโลกเขาก็เข้าใจ คำสอนพระพุทธเจ้าผิดเยอะอยู่แล้ว นะไม่ใช่ผิดน้อยๆนะ เพราะว่า จากพฤติกรรม แสดงออกของพระภิกษุ ในบางอย่างนี่แหละทำให้ญาติโยมเข้าใจว่าภิกษุสามารถทำแบบนั้นแบบนั้นได้ นะอันนี้เข้าใจไหมเนี่ย เข้าใจแล้วจะลงมือวันไหน เอาวันนี้เลยเนาะลองดูเนาะ ลองดู มีธุระไหม อ้าวมี <laughs> นั่นแหละลองดู เนี่ยเดี๋ยวลองดูจะได้สักแค่ไหนเนาะ อันนี้ก็มาปรารภบุญกัน วันนี้ก็ที่จริงก็ตั้งไว้3เรื่องนะแต่ก็คิดว่ามันจะสายไป เอาแค่2เรื่องก่อนก็พอนะ เกี่ยวกับความโกรธโกธวรรค ยังมีเรื่องอื่นๆอีกนะที่เกี่ยวข้องกับความโกรธแล้วก็มีประเด็นธรรมคำสอนต่างๆที่พระพุทธเจ้า นะเป็นโอวาทให้มอบไว้ให้ นะเพื่อให้ นะพวกเราทั้งหลายได้ฟังได้ทรงจำนำมาสาธยาย และเลิกนึกถึงบ่อยๆมันก็จะหยุดมันก็จะขัดเกลาได้ ทีละนิดทีละหน่อย นะมีประโยชน์ นะเดี๋ยวคอยฟังเรื่องต่อไปนะ ข่มความโกรธเฉยๆเนี่ย ไม่ต้องทำบริจาคเงินทองเสียข้าวของใดๆเลยแค่ข่มกิเลสบางตัวเนี่ย สามารถเกิดในสุคติโลกสวรรค์ได้เลยนะ ช่องบุญเนี่ยมันก็ง่าย บาปถ้าจะตกนรกเนี่ย มันต้องครบองค์นะ ถ้าจะฆ่าสัตว์ แค่โกรธเฉยๆอยากให้มันอยากจะไปฆ่าสัตว์แต่ไม่ได้ทำหรือทำแล้วมันไม่ตายอันนี้ก็ไม่ครบองค์ ไม่ได้เกิดในนรก แต่ถ้าเราห้ามกิเลสเฉยๆเนี่ยเกิดในสวรรค์ได้ นะแต่ว่ามันห้ามยากนิดนึงนะ ไม่ยากสำหรับคนที่ตั้งใจอยู่วันนี้ก็สมควรแก่เวลาก่อน อนุโมทนาทุกท่าน เป็น ก็ให้ เป็นผู้ยินดีในพระสัทธรรมให้ยิ่งยิ่งขึ้น นะมีความสุขเสมอในการดำเนินชีวิตสุดท้ายก็ขอให้พ้นทุกข์โดยทั่ว